หุ้นเด่นวันที่ 22 กุมภาเราเลือก CHG มานะครับ เพราะว่า 1 ก็คือกำไร Q4 เนี่ย น่าจะยังออกมาแข็งแรงครับ คือแน่นอนไม่มีโรงพยาบาลไหนที่กำไร Q4 จะดีไปกว่า Q3 ได้ เพราะว่าเรามีการระบาดอย่างหนักเนาะของโควิดในช่วงไตรมาสที่ 3 แต่ถึงแม้ว่าจะลดลง QQ เนี่ยแต่ year on year เนี่ยยังโตได้ 388% นะครับ ก็คือประมาณ 3-4 เท่าตัวนะครับ แล้วก็ทั้งปี 2021 เนี่ยต้องเรียกว่ากำไรปีเดียวเนี่ยแทบจะเท่ากับกำไรโรงพยาบาลประมาณ 3 ปีในอดีตรวมกัน
โอ้โห
ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามว่าอ้าวแล้วปีนี้โควิดมันจะเริ่มซาลงกำไรก็ต้องลดลงสิใช่ฮะกำไรปีนี้ของ CHG จะลดลงประมาณครึ่งหนึ่งก็คือ 55% year on year แต่ว่าถ้าเทียบกับก่อนโควิดเนี่ยก็ยังสูงกว่าก่อนโควิดเนี่ยถึง 128% นะครับเดี๋ยวขอเปิดชาร์ตหน้าถัดไปให้ดูนะฮะว่า กำไรช่วงก่อนโควิดปี 19เนี่ยกำไรอยู่ปีละประมาณ700กว่า นะครับปี 2021 เนี่ยจะพีคอยู่ประมาณสัก 3,600 ล้าน นะแต่ปี 2022 ต่อให้มีการปรับลงมาแล้วเนี่ยก็ยังกำไรระดับ 1,600 กว่าล้านก็คือประมาณ 1 เท่าตัวเทียบกับปีที่แล้วนะครับหรือถ้าตัดโควิดออกเนี่ย กำไรก็ยังอยู่ที่ประมาณ 1,200 ล้านในปีนี้ ซึ่งก็มากกว่าก่อนโควิดเนี่ย 74% อยู่ดีฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยคิดว่าในแง่ของโมเมนตัมกำไรเนี่ย ถ้าเราตัดช่วงที่แบบดีผิดปกติไปเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้ยังเป็น record high ที่สูงมากๆนะครับแล้วก็ในแง่ของราคาหุ้นเองเนี่ยมีการพักตัวลงมาอย่างหนักนะฮะจากระดับประมาณสัก4บาทกว่าเนี่ยตอนนั้นไป high อยู่ที่บริเวณแถว4บาท40เนี่ยตอนนี้เหลือแค่3บาท26เนี่ยคือลงมาแล้วเนี่ยประมาณสัก 30% นะประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์ 30% แล้วก็ทำให้ในส่วนของ PE เนี่ย ตอนนี้ PE ของ CHG นะครับเหลือแค่21เท่าปีนี้นะฮะไม่รวมโควิดก็27ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตค่าเฉลี่ยในอดีตของ CHG ไม่นับช่วงมีโควิดด้วยนะฮะ35เท่าคือ30บวกเพราะฉะนั้นราคาตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าต่ำเกินไปแล้วก็ประกอบกับสถานการณ์โควิดตอนนี้ที่เริ่มเร่งขึ้นมานะฮะทำให้เตียงเนี่ยเริ่มเต็มอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเผลอๆกำไร Q1 เนี่ยอาจจะเห็นว่าดีกว่า Q4 ก็เป็นไปได้เหมือนกันถ้าดูจากสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับลุ้นๆเนี่ยคือถ้าไม่ดีกว่า Q4 อย่างน้อยก็คือทรง แข็งแรงเท่ากับ Q4 นะครับเพราะฉะนั้นราคานี้แนะนำซื้ออีกครั้งหนึ่งสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลนะครับราคาเป้าหมาย 4.70 บาทสำหรับตัว CHG ครับผม
เค